ได้เลยครับนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำเกี่ยวกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่จะเข้าประจำการในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า รวมถึงราคาพร้อมแนะนำช่องไบค์คลับโดยไม่มีหัวข้อหรือข้อความตัวหนา สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบค์คลับช่องของเรานำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับยานพาหนะ เทคโนโลยีทางทหารและนวัตกรรมใหม่ๆจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์เครื่องบินหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยหากคุณชอบเทคโนโลยีที่ทรงพลังและทันสมัย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเกี่ยวกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้าประจำการในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นการยกระดับขีดความสามารถทางทหารของประเทศให้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นโดยขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ได้รับการพัฒนาจากประเทศพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้า และมีประวัติการใช้งานจริงในภารกิจระดับนานาชาติ ขีปนาวุธที่กำลังจะเข้าประจำการในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีชื่อรหัสว่า Falcon X ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นขีปนาวุธนำวิถีพื้นสู่พื้นรุ่นใหม่ที่สามารถทำลายเป้าหมายได้แม่นยำในระยะไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร โดยได้รับการปรับปรุงเทคโนโลยีจากรุ่นก่อนให้มีระบบนำวิถีแบบ จี เอ็น เอส เอส ที่ทำงานร่วมกับเรดาร์ภาคพื้นดินและดาวเทียม เพื่อให้การควบคุมทิศทางและเป้าหมายมีความแม่นยำสูงสุด แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย Falcon X ยี่สิบห้า ใช้เชื้อเพลิงแข็งที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้สามารถยิงออกจากแท่นปล่อยแบบเคลื่อนที่ได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้เวลาในการติดตั้งมากนัก ข้อดีขององค์การใช้เชื้อเพลิงแข็งคือสามารถเก็บรักษาได้นาน และลดขั้นตอนการเตรียมความพร้อมก่อนใช้งาน ถือเป็นข้อได้เปรียบเมื่อเทียบกับระบบขีปนาวุธแบบเดิม ในแง่ของระบบความปลอดภัยขีปนาวุธรุ่นนี้มีการติดตั้งระบบบล็อกเป้าหมายแบบสองชั้นซึ่งจะทำการตรวจสอบเป้าหมายซ้ำสองครั้งก่อนเข้าสู่โหมดโจมตี นอกจากนี้ยังมีระบบยกเลิกภารกิจกลางอากาศในกรณีที่เกิดข้อผิดพลาด ซึ่งสามารถควบคุมจากศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ผ่านระบบดาวเทียมที่เข้ารหัสความปลอดภัย การจัดซื้อขีปนาวุธ Falcon X ยี่สิบห้า ของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศฉบับใหม่ที่มุ่งเน้นการเสริมสร้างขีดความสามารถเชิงรุกและการตอบโต้ที่แม่นยำโดยกองทัพไทยได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงกับบริษัทผู้ผลิตในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ และมีกำหนดรับมอบล็อตแรกในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า ในด้านของราคาขีปนาวุธ Falcon X ยี่สิบห้า มีราคาประมาณลูกละ สองจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทไทยซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและขีดความสามารถที่ได้รับโดยในสัญญาครั้งนี้ประเทศไทยได้จัดซื้อเบื้องต้นจำนวน ยี่สิบสี่ ลูกพร้อมระบบควบคุมการยิงแท่นปล่อยเคลื่อนที่จำนวน หก ชุดและศูนย์ควบคุมเคลื่อนที่อีก สอง หน่วยรวมมูลค่าทั้งสิ้นประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาท ขีปนาวุธ Falcon X ยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่ระบบอาวุธเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งขององค์การฝึกอบรมและแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีระหว่างประเทศผู้ผลิตและประเทศไทย โดยมีการวางแผนจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีและการฝึกยิงแบบจำลองในประเทศไทย เพื่อฝึกกำลังพลไทยให้สามารถควบคุมและบำรุงรักษาระบบได้ด้วยตัวเองในอนาคต ซึ่งจะช่วยลดการพึ่งพาจากต่างประเทศและเพิ่มศักยภาพของบุคลากรไทยในระยะยาว ข้อได้เปรียบอีกประการหนึ่งของ Falcon X ยี่สิบห้า คือความสามารถในการบรรทุกหัวรบหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหัวรบธรรมดาหัวรบเจาะเกราะหรือหัวรบ อี เอ็ม พี สำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเป้าหมาย ซึ่งสามารถปรับแต่งได้ตามภารกิจที่ต้องการ ทำให้เป็นขีปนาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูงในเชิงยุทธศาสตร์ การเข้าประจำการของ Falcon X ยี่สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของนโยบายด้านความมั่นคงของไทย ที่หันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารเพื่อป้องกันประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่ยังคงรักษาความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้านและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายประเทศในภูมิภาคก็เริ่มมีการพัฒนาและจัดหาขีปนาวุธแบบเดียวกัน ทำให้การมีระบบอาวุธที่ทันสมัยจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการป้องกันและการเจรจาทางยุทธศาสตร์ได้มากยิ่งขึ้น ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้จึงไม่ได้เป็นเพียงอาวุธ แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการเมืองและความมั่นคงที่สำคัญในยุคปัจจุบัน จากข้อมูลทั้งหมดนี้เราจะเห็นได้ว่า Falcon X ยี่สิบห้า เป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพสูงและสามารถตอบโจทย์ความต้องการของประเทศไทยได้อย่างรอบด้าน ทั้งในด้านประสิทธิภาพความยืดหยุ่นความปลอดภัยและการพึ่งพาตนเอง ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของประเทศ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องไบคลับของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับอาวุธ ยานพาหนะและเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณต้องการสคริปต์ในรูปแบบไฟล์หรือภาษาอื่นเพิ่มเติม แจ้งผมได้เลยครับ